กล้องตากฝนบ่เป็นท่าเด้ โอ้ย ละนอ องค์เอ๋ย องค์สัพพัญญูเนื้อเก่า ของไทยเฮาเสด็จหลวง ประชาชนทั้งปวงแปดหัวเมืองใหญ่น้อยน้อยน้อม มาสการขอวอนวานเฮย โอ้ ยน้อย ละ แล้วนับแต่ องค์พุทโธเจ้านิรพานไกลจากภาคมุสัตว์โลกไตไปเข้าสู่นิพพานแปดหัวเมืองในบ้านเขาทั่วสนบทพากันแสนลันโทษห่วงอะไรทานปรากฏพันเป็นขันเจดีย์สถานที่บอนจุดสุมพมุนีเขายังองค์พุทธเจ้า คนกะเศร้าทั่วแดนลอเกตแก่นเขาทั่วหัวเมืองพากะไลน้องเมืองนมัสการบ้านน้อมพากันมาห่มทอมมากดพันคนที่เห็นเจดีย์สูงเสียดฟ้า สถาตั้งตะงานตากัดสปะกะบอซาองค์เอกอละหันพอดีตามมาทัน ก่อนเตโชใหม่ ก็เลยย่อมือไหวขอขมาลาโทษขอให้โปรดผู้ขาผู้มาซาดอกบัวไฟ เพราะว่าตอนนั้นได้อยู่ในป่าบำเพ็ญความประจำเป็นเดินทางอย่างไกลก็เลยสา ขอให้บาทาทานดลบันดาลดอกมาก่อนผู้ขาขอวิงวอนปนมก่อนกราบไหว้ไปเขา จังสีนี้ว่าทอนี้พระองค์ปอนพระบาทาพาผู้สาพันศพหาลอยขึ้นก็เลยพ้นบ่ท่านลนขึ้นเขาปกติคือเก่าระหันกาเท้าเลยขึ้นเขาดังเดิมธาตุเตโชเลยเริ่มเผามุนเป็นจุนเป็นข้อบุญบารมีสั่งสมมาห่มเอา ฝูงมาลากษัตริย์เจ้าหัวเมืองทั้งเป็ดมือนั่นเด้อบ่มีฝนบ่มีแดดมีสาขา มาพร้อมขันดาวลม หน่วยพระจันทร์แสนลำพัน เฮ้ย โอ้ยน้อย นั้นนา แล้วรัศมีไฟสั้นยันหงพระดงสีพามุนีโคดงสู่นิพพานเมืองฟ้าเทวดาซึ่งสองตีกองลงเป่าสาวกษัตริย์ไฟฟ้ามาหุ่มละโหงันเจ็ดลาตีลวงดันยันหุงอลุนสีดูกัดที่วละไก่มุนทลายไฟใหม่ อัศจรรย์เดนอแต่ผ้าไหมพันยังพอรักไก่ผ่านบ่เผาผ่านยังอยู่อัศจรรย์เดหมู่แต่สาลีจะพาเจ้าไฟไหม้ดอกไอ้หมกัดสปาหมอบก้มปะนมนอบชุลีก่อนเห็นกองก้อนไฟเผา แห่งสัตถาเจ้า อละหันมาเต่าเนากันทุกไป อยู่ที่เมืองป่าวายพวกพระสงฆ์เวทลมหอมหุ่มละตุ้มตอมได้เจ็ดวันเตรียมพร้อมแจกจ่ายภาษารีมีสิบหกขนังทองขนาดกลางถึงน้อยเป็นสีพ้อยงามเหลี่ยมหมอแล้วกดเขียวอ่อนอยู่เป็นวักเป็นตอนทั้งหัวกลางระวังให้ไฟเผาดอกเผาผมเรียกบ่ลมพระเจ้าสาลีกธาตุศาสดา เป็นมหาบุรุษนอพุทโธเฮานี่โทษนะพำคนสี่ปรุงการแจกแบ่งแปดหัวเมืองทุกแห่งแปดกษัตริย์เสียเจ้าคอยพาวารับเอาหนึ่งบอกเจ้าเมืองเก่าราชคือสองกบิลพัทสัตว์เย็นเป็นแจ้งสามไปเป็นคงกำอันกับตาคือนาทีสี่เมืองลำพามีแห่บุพเจ้าไปไหวลังไหลห้าบอกไว้เมืองเวทาคีปะกะมาอัญเชิญพระวรมมวนหมละหมก่อนหกเลิกพอเมืองปะไว้คนขอนตอนเขาจุดจีเก็บเมืองไปสารีได้สาลีกะผาดไปแหมเพราะปันแก้วหน่วยมานีนอกจากนี้เมืองใหญ่คนหลายแปดกุสีนารายกายกองน้องหล่นคนกะมาซ้อส่องตีกองเฮียนแห่ส่วนว่าแขวบักแง่โทนาพัมเสียไว้ในเก่าดอกเขาผมพระอินทาเลยพบจอปึงตาทิพย์ก็เลยหยิบติดมือขึ้นเมื่อเมืองฟ้าพระอุณาหิตนั้นอยู่เทิงบนสุธาวาสกระดูกให้ปลาราอยู่เทิงฟ้าดอกงูพุ่มพระเขียวแก้วถูกต้มหมดไปจากห้อยผมพระอินทามาเอาสู่ดาวดึงฟ้าพามาหินที่ราอรหันตาเจ้าเลยขอเอาคืน ที ได้สองร้อยแปดสิบแปดสัวปีเตถึงสันป่ายังมายังพุทธภูมิเดี๋ยวนี้คนหอมหุ่งอยู่ก่อใหญ่ศรีลังกาได้บูชาเสาพุทธสัวพระธรรมน้ำหอมส่วนจะล้อมทางซ้ายไหลไปนาคราชธาตุอังคารพระเจ้าคือเสือขี้เท่าไปแม่นพระราชาไทยเอาไปป่าปิดพิวันอยู่ไว้ในเจดีย์ที่บูชาไหวพระนันทองตวงนั้นเข้าปันกันสารีกะธาโทนะพำบอกให้ขอไว้ดอกเครื่องตวงพอว่าคิดต่อเกี่ยวไปเราเอาหนีเสียงไปในมวยผมหลดบ่เห็นเย็นจอยผาละเดียวนั้นอยู่เด่นเขาคอยปาตาลิบุตรสุทธีบาทเสเขานั้นที่ก่อลังกาอยู่ยัง ฟังแล้วให้จื้อเอาผาสุบทรงองค์พระพุทธเจ้าอยู่เมืองเก่าปัญจรัตจัดเอาของมงคลเครื่องบริขารเจ้าหาจีวันสีเสาจำเอาอีพ่อใหญ่ อยู่ที่เมืองวิทยาวิสัยจนกระทั่งถูกมือลือกาดอกสากันสมุกเหล็กไฟนั้นบริวาอลดีอยู่เมืองไผ่สาลี ที่ไกลกันเยิงส่วนมีผมผมนั่นอินทปัดเนาอยู่จำบังนังนางปู่อยู่คันธาลาทันพุ่นพุ่นนั้นให้เจือเอาพาสุบทรงองค์พระพุทธเจ้าอยู่เมืองเก่าปัญจรัตจัดเป็นของมงคลเครื่องบริขารเจ้า พ ผ้าจีวรสีเสาจำเอาอีพ่อใหญ่ อยู่ที่เมืองพิทยาวิสัยจนกระทั่งถูกมือลีกาดอกซากันสมุกเหล็กไฟนั้นบริวาอลดีอยู่เมืองไฟสาลีที่ไกลกันเยินส่วนมีดโกนคมนั้นอินทปัตเนาอยู่จำบังนางนางปู่อยู่ขั้นพาลาลาคุณคุณนั้นให้จื้อเอาพระลูกบาทของพระพุทธเจ้าเครื่องปู่ราชบรรทมลูกกระรันสีทองของบาทาทานเน่าอยู่ที่ข้างบ้านกุศิราคำกำบอนส่วนเสาซึ่งตะกอนโมเรียประเทศโนนอยู่นี่เดียวตั้งแต่นั้นจุลมานีบรมผ่านเน่าอยู่ดาวดึงมีมหาพรหมา รักษาเอาไว้ พาทรงนั่งเสด็จไป บนสวรรค์สันฟ้าพรหมารักษาอยู่บูชาแทนพระเจ้าบ่มีเศร้าดอกเก้ามองพระนันท้องว่านั้นตวงพระภาคสารีอยู่กุสีนังอะไร แผ่พายใหญ่ไว้ ให้ฝูงชนได้กราบไหว้ ให้ฝูงชนได้กราบไหว้ เห็นพระองค์ทรงอยู่เมลาสิคูลวงแล้วพระธรรมเจ้า บ่ เก้ามอง ใส่ ห้องห้อง เอ้ย โอ้ยน้อ โอ้ยน้อ ดันนา สาธุค่ะก่อนนี้ขอน้อมบูชาเป็นพุทธคุณธรรมสุธรรมคุณสังฆคุณบัดนี้เต้ยจักน้อยก่อนสิฟังหมอลำไฟไส้เนาะค่ะ เต้ยจังนอกเพิ่นว่ารักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมกันต้านยาเสพติดเกิดเป็นเมียหลวงบ่ต้องห่วงว่าผัวสิมีเล็กเมียน้อยผัวไปล่ามาเมื่อยอย่าลืมเอ็มลอย ผัวผู้ใดไปมีเล็กมีน้อยอย่าลืมเอ็มสิบหกเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อนี้สิแล้วง่ายเลยเนี่ยพี่ตะเบาสำหน่อยมาก่อนใส่ มาฟังลำเต้ยเถิดนามาฟังลำเต้ยเถนามนมิตรประชาพี่น้องทั้งหลายเขาบอกทั้งหญิงทั้งชายเขาบอกทั้งหญิงทั้งชายทุกเพศทุกวัยทั้งกันและกันจะได้บังอาจลงติดติดยา ยาบ้าผงกาวมาเฟียยาบ้าผงกาวมาเฟียทั้งเฮโรอีนพิษร้ายหนักหนา สิบติดพิษร้ายสิบยา พิษร้ายสิบยาทั้งเหล้ากัญชาล้วนเป็นของชั่วอย่าลงมามัวเดี๋ยวตายก่อนวัย ทางการเพื่อเตือนเอาไว้ ทางการเพื่อเตือนเอาไว้อย่าไปลงไหลยาบ้าหรือพินผู้ใดกินเสพติดพิษร้ายในจอยแห่งบ่ยัง หลงทางก็เสียเวลาหลงทางก็เสียเวลาใครลงติดยาอนาคตก็เสียเตรียมการสั่งลูกสั่งเมียเตรียมการสั่งลูกสั่งเมียไม่มีทางเหลือถ้าคืนอยากเสียเราทั้งประเทศอย่าได้มัวเมา สมเฮาจำโอเดอทานสมเฮาจำโอเดอทานให้ตามทั้งการให้เป็นห่วงห่วงไปเจ้าหกสิบกว่าล้านไทยนั้นสิได้อยู่ดีถ้ารักซีรีก็อย่าไปเสพถ้าทั้งประเทศป้องกันเอาไว้รักษาเมืองไทยให้ดียิงเขาชายจะนิ่งจะมาโอดอกเออจะมาโอเด ขอเชิญพี่น้องชาวไทยขอเชิญพี่น้องชาวไทยมาร่วมมือร่วมใจร่วมแรงแข่งขันหันหน้าเข้าหากันหันหน้าเข้าหากันสมานฉันท์และสามัคคี ทุกคนเราก็มีความหวัง ทุกคนเราก็มีความหวังมารวมพลังด้วยการทำดีเสริมสร้างที่มีตามหลักวิถีวัฒนธรรมความพอเพียงเลื่อนลำการงานข้าข้าไปสู่คำน้ำซอยผู้ละเล็กกันผู้ละน้อยละน้อยโอ้ยละน้อยละน้อยอาสาสู่แม่นซอยกันสังกะลามันอยู่ที่ใจนะสังกะลามันอยู่ที่ใจต้องมีวินัยซื่อสัตย์อดทนสุจริตอาชีพของตนสุจริตอาชีพของตนดีแหละให้คุณพลเมืองเก่าหน้าเรามีศรัทธายิ่งในความดี สมัชชาคุณธรรมเท่านี้สมัชชาคุณธรรมเท่านี้ตามหลักวิธีทำให้ทุกไปความสัมพันธ์หากันน้องอายน้องอายโอ้ยนางอายน้องอายน้องอายมาเมียนพันประเทศเจริญคุณธรรมเท่านี้เรามีศรัทธาเบิกบานทุกทางความใจประสานก็เก่าหวยเนาะเอาหวย สามัคคีกันไว้ ฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันมีเงินคำไม่แบ่งปันกันใส่แต่ว่าขอบอกไว้ฮักกันนั่นอย่าไปลักเล่นผัวกันเด้อถ้าบ่มีโอกาส โอ้ยคันแน่ คันแน่ละป้าหมอลำจังหวะละป้าหมอลำโอ้ยมาเป็นอตอแต่เนาะ ทางนี้ก็อย่ามาอย่ามา จะไปไกลกันอากาศไม่ทางหนาวอยู่ ชิดกันวันละนิดชีวิตแจ่มใส สุนนิดสุนหน่อยแม่บ่ว่าดอกน้อง <laughs> เกิดซะได้ได้เป็นหมอลำคือเก่าเด้อจะแม่รู้ทางสุนผู้นั้นสุนผู้นี้ อายุสียืนอยู่ดอกแต่เป็นสาวสาวน้อยมักเบาสำไงบัดใหญ่มาหามานี่มักเบาสำน้อย กะเหลียวเจ้าเป็นหน้ากะเหลียวเจ้าเป็นหน้าเข้ามาเจ้าเป็นเวิร์น เป็นเวิร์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 นเลิศนภานางว่าสิเอิญเลิศนภานางว่าสิเอิญว่ายานพี่บ่หานนานๆจะมาเห็นหน้านานๆจะมาเห็นหน้ามาเห็นหูเห็นตามาเห็นคิ้วเจ้าคือเสียนเสานางเมียนนี่มันอยากไกล ไปสอนเม่นหงเตียงเตียละเลียละ เตียละเลียละ นอแต่เจ้าละเลียงนอแต่เพิ่นว่าซ้อนนอไก่เพิ่นว่าร้อนเจ้าอย่าสูงใส่คอนแกงบอนเจ้าใส่เกียนะแกงบอนเจ้าใส่เกียนมัวอะไรนี่ละมันพาเทียนคำว่าโอเมนผู้ใดบ่าวบ่ลำบ่าวบ่ลำขันจะไร เลือกเนื้อเลือดน้ำผ้านังว่าสีห้องฮะละจะไร ลูกสองเลือดน้ำผ้าน้องว่าสีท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 า สีทาสีทาสีทากันเจ้านี่แม่มาเลือดสีเอิญไอ้ผู้บ่าวสิเอิญสิเอิญผู้บ่าวสิเอิญสิเอิญผู้บ่าวไอ้มาเอิญไอ้บ่าวพอห้างบางพอนแม่นใส่หัวเจ้าเป็นผัวไอ้นอผัวไผ่รอมันจังสีทองไผ่รอมันจังสีทองมาเอาสาวหมอลำจากนอกไปนอนสอดในผู้เตียงผัวไอ้วนาแฟนห้างนาสู้นาแฟนเพิ่นสู้นาแฟนเพิ่นอย่าหลงอย่าเวินไอ้ใส่อย่าหลงอย่าไล่กันเด้ออายกันเด้ออาย เอาตีตะนีตีหยุดเอาเสียบ ให้ไฟเป็นต้นกล้วยให้เจ้าเป็นไฟเสียบกะต้นเงินต้นนี้เนาะค่ะ การใบยังบนกบหนากันพ่อแม่พี่น้องก็อยากเสียบต้นเงินผู้ละสิบละเศร้าผู้ละบาทสองบาทหรือว่าผู้ละสลึงห้าสิบตังค์ก็ตามกำลังศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะก็ร่วมกันสร้างน้ำทำบุญทอดเทียนวัดภูทองเทพนิมิตรตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีของเฮาเนาะพี่น้องเนาะค่ะมาสร้างทำอ่าน้ำทำบุญร่วมกันบัดนี้ฟังหมอลำไฟไส้สะก่อน
เอาขอบคุณหลายๆนะครับหมอลำฝ่ายยิ่งนะครับหมอลำ